สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการหาเงินออนไลน์นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับในการทำรายได้นะครับจะเป็นการถอนเงินเข้าในส่วนของบัญชี Shopee Pay นะครับในการถอนเงินเนี่ยจะถอนอยู่ที่รายการ 200 300 500 แล้วก็ 1,000 นะครับการทำเงินตรงนี้ทำได้ทั้ง Android และก็ iOS นะตรงนี้เนี่ยก็เป็นรายได้ตัวอย่างนะครับที่ได้รับเงินมานะครับ 1,000 200 200 200 นะอันนี้คือรายได้ตัวอย่างจากการทำเงินฟรีบนมือถือนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับใครที่อยากมีรายได้แบบนี้ดูได้ในคลิปว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี Channel นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินออนไลน์นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับในการทำเงินนะครับก็จะเป็นการทำผ่านในส่วนของมือถือนะจะเป็น Android หรือว่า iOS เนี่ยก็สามารถทำได้ การรับเงินนะครับก็จะเป็นช่องทางในส่วนของ Shopee Pay นะใครที่ยังไม่เคยสมัครบัญชี Shopee Pay เนี่ยก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับการใช้งานก็จะเหมือนกับบัญชี True Money Wallet เลยที่เราสามารถนำไปใช้จ่ายอย่างอื่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อของในแอป Shopee หรือการซื้อตั๋วหนังจ่ายบิลในส่วนของต่างๆเนี่ยเราสามารถทำได้เหมือนกันเลยเอาไปโอนเงินเข้าธนาคารก็สามารถทำได้นะใครที่อยากจะลองสมัครดูเนี่ยก็ลองไปหาวิธีการสมัครใน YouTube ก็ได้นะครับมีคลิปสอนเยอะแยะเลยสำหรับตัว Shopee Pay การทำเงินทำอย่างไรไปดูในคลิปฝากกดไลค์กันด้วยนะก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินกันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยก่อนอื่นนะครับดูในคลิปทางด้านขวามือจะมีรูปแอปมีชื่อแอปขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาตามชื่อติดตั้งลงในเครื่องได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินออนไลน์นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเนี่ยก็เป็นแอปนี้เลยใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดให้เราพิมพ์ชื่อตามนี้หรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้กดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสมัครไม่เป็นนะครับยังไม่เข้าใจขั้นตอนการสมัครดูเพิ่มเติมวิธีการสมัครด้านล่างคลิปได้จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ทำตามขั้นตอนได้เลยหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของเมนูต่างๆนะครับก็เป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดใช้งานไม่ยากสะดวกง่ายแน่นอนในส่วนของเมนูจะมีเพียงแค่4เมนูด้านล่างเท่านั้นการทำรายได้ของแอปนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของรูปแบบการเก็บคะแนนจากการตอบแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามรวมไปถึงการเล่นเกมใครที่เคยทำแอปนี้แล้วนะครับแล้วก็ถอนเงินไปแล้วเนี่ยสามารถคอมเมนต์แนะนำให้กับเพื่อนๆคนใหม่ได้ที่เขาอยากจะลองเล่นดูนะการใช้งานก็เดี๋ยวเรามาดูเริ่มต้นที่เมนูที่1เลยว่าทำอย่างไรนะครับเมนูที่1ด้านล่างซ้ายมือเนี่ยมันเขียนคำว่าแบบสำรวจนะครับในหน้านี้มีอะไรบ้างนะครับในหน้านี้เนี่ยก็จะมียอดคะแนนของเราด้านบนตรงนี้นะครับเป็นยอดเงินคะแนนเนาะแล้วก็จะมีรายการที่เราเลือกไว้ในการถอนในครั้งต่อไปนะครับอยู่ที่ 200 Shopee Pay นะครับเป็น THB นะครับเป็นค่าเงินบาทนะแล้วก็จะมีการเปลี่ยนรางวัลนะครับแล้วก็จะมีคะแนนที่เราจะต้องทำให้ถึงหัวข้อในการทำแบบสอบถามนะแล้วก็แบบสอบถามที่เราจะได้รับในส่วนของคะแนนตรงนี้เลยเราก็มาทำตรงนี้ในการรับคะแนนนะสำหรับคนที่ไม่ค่อยถนัดในเรื่องของการทำแบบสอบถามเลยเนี่ยอยากจะทำช่องทางอื่นนะครับก็จะมีเมนูที่2เพิ่มเติมนะสำหรับเมนูที่2เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการเล่นเกมสำหรับการเล่นเกมเนี่ยเราก็สามารถติดตั้งลงในเครื่องของเราได้นะครับในการรับเกมลงในเครื่องก่อนแล้วก็เข้าไปเล่นสำหรับเกมที่เขาให้เราเข้าไปเล่นเนี่ยเมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เรามากดที่เมนูที่2ด้านขวามือตรงนี้จะมีเกมที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับแล้วเราก็เข้าไปเล่นตามระบบของเกมได้เล่นให้ครบนาทีเล่นให้ครบเวลาตามที่เขากำหนดถ้าครบแล้วเราก็จะได้รับค่าตอบแทนนะครับส่วนเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของช่องทางเพิ่มเติมในการทำคะแนนไม่ว่าจะเป็นแอปเกมแอปต่างๆเราต้องดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจในการรับคะแนนเพิ่มขึ้นนะครับใครที่ชอบเรื่องของการเล่นเกมก็เข้ามาที่เมนูหลักตรงนี้ได้เลยก็มีหลากหลายเกมให้เราเลือกดาวน์โหลดนะใครชอบแนวไหนอยากเล่นเกมอะไรก็สามารถเลือกดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับซึ่งมีหลากหลายรูปแบบหลากหลายตัวเกมให้เราเลือกเล่นเลยนะก็ลองเข้ามาดูตรงนี้เพิ่มได้ในการทำคะแนนนะครับต่อมานะครับผมก็เป็นเมนูสุดท้ายนะครับเมนูที่4มากกว่านะครับอันนี้ก็จะมีในเรื่องของกระดานผู้นำสำหรับตัวกระดานผู้นำเนี่ยเขาก็จะมีรางวัลรวมรายสัปดาห์ให้นะครับผมแจกทั้งหมดนะครับอันนี้น่าจะเป็นการจัดอันดับเนาะใครที่ติดอันดับได้1 2 3 4เรียงลงไปเขาก็จะมีเงินรางวัลเพิ่มเติมให้นะครับรางวัลรวมเนี่ยอยู่ที่ 65,108 บาทเลยนะสำหรับรางวัลตรงนี้ก็อยู่ที่เราเองว่าเราเนี่ยทำให้ได้ติดอันดับขนาดไหนนะครับถ้าเราติดอันดับได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำคะแนนเพิ่มเติมหรือว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของบัญชีนะไม่มีอะไรนะครับแล้วก็สามารถเข้ามาเช็คดูตรงนี้ได้เลยต่อมาก็จะเป็นการช่วยเหลือนะครับแล้วก็รวมไปถึงการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับรับรายได้มากขึ้นโดยการอ้างอิงนะครับเมื่อมีคนสมัครโดยใช้ลิงก์ของคุณเนี่ยคุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 10% ของรายได้ของเพื่อนนะครับจากการทำคะแนนจากแบบสำรวจของพวกเขานั่นเองนะครับอันนี้เขาจะไม่ได้ให้เราทันทีนะก็ต่อเมื่อมีการใช้งานนะครับถึงเราจะได้รับคะแนนจากการเชิญเพื่อนนั่นเองมันทำอย่างไรล่ะในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับข้อที่1เชิญเพื่อนของคุณบอกเพื่อนของคุณเกี่ยวกับตัวแอปเนาะและแบ่งปันผ่านช่องทางออนไลน์โซเชียลมีเดียต่างๆสามารถทำได้เลยข้อที่2แบ่งปันรหัสโบนัสก็คือรหัสของการเชิญเพื่อนนะสามารถนำไปแชร์ต่อได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับเราจะได้รับอยู่ที่ 10% ของรายได้ของเพื่อนเท่านั้นนะครับไม่ว่าเพื่อนของคุณทำคะแนนได้มาเท่าไหร่เขาก็จะแบ่งให้เรา 10% ของรายได้ของเพื่อนที่เราแนะนำไปนั่นเองนะครับรหัสโค้ดนะครับผมก็สามารถใช้โค้ดตรงนี้ของเราเองเนี่ยในการแชร์ได้หรือว่าจะใช้เป็นลิงก์ก็ได้เหมือนกันนะอันนี้อยู่ที่เราเองว่าจะใช้ช่องทางไหน ในการโปรโมทในการแนะนำเพื่อนนั่นเอง ต่อมานะครับเรามาดูในเรื่องของรางวัลนะครับสำหรับตัวของรางวัลเนี่ยก็มากดตรงแลกเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะการเลือกรางวัลนะครับก็จะมีทั้งหมดบัตรของขวัญนะหัวข้อบัตรของขวัญตรงนี้ 22 รายการกดดูเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับรายการที่1นะครับก็จะเป็น AIS One to Call นะเริ่มต้นที่ 50 บาทถึง 1,500 บาทนะครับอันนี้จะเป็นบัตรเติมเงินนะครับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของแบงก์อันนี้เป็นบัตรเติมเงินเนาะบางจากนะครับบางจาก Gas Station นะเป็นบัตรเติมน้ำมันนะครับแล้วก็เป็นแบงคอกนะ500 บาทถึง 1,000 นะครับอันนี้เราก็มาดูได้นะว่ามีอะไรบ้างนะครับหลักๆที่เราจะใช้ในการแลกเงินเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ ตัว Shopee Pay สำหรับตัว Shopee Pay เนี่ยมันสามารถนำไปโอนเงินเป็นเงินสดได้เข้าในส่วนของธนาคารเริ่มต้นที่ 200 ถึง 1,000 ใครที่ต้องการแลกเป็นเงินสดหรือว่าอยากเอาเงินไปใช้ต่อเนี่ยก็แนะนำเป็นตัว Shopee Pay นะจะสะดวกและก็ง่ายกว่านะครับส่วนรางวัลอื่นๆตามที่เราต้องการเนี่ยก็สามารถเลือกได้เลยประมาณนี้นะวิธีการแลกเงินนะครับไม่ยากนะครับเมื่อเราทำยอดเงินครบตามจำนวนที่เขากำหนดแล้วเนี่ยเราก็สามารถเลือกรายการที่เราต้องการแลกได้เลยจากนั้นก็กดเลือกรายการเนาะแลกเงินได้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยทำไมผมถึงยังไม่สามารถแลกได้ทั้งๆที่ว่าคะแนนเนี่ยมันถึงเกณฑ์การแลกแล้วตรงนี้เห็นไหมก็ตอนที่ผมสมัครครั้งแรกเนี่ยผมเลือกโบนัสไว้ที่ 2,500 นะมันก็เลยยังไม่สามารถแลกได้ผมขาดอีก 1,000 คะแนนนะครับผมถึงจะทำการแลกได้เนาะเพราะว่าตอนที่เราสมัครครั้งแรกเนี่ยก็เลือกไว้เยอะเกินนะครับก็เลยยังไม่สามารถถอนได้นั่นเองนะต้องทำให้ครบก่อนนะครับในรอบต่อไปนั่นเองก็ประมาณนี้ในส่วนของการใช้งานนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ